หนู
มาปล่อยพี่ก็ไป
เข้าไปเลยเหรอ กินข้าวบ้านดีกว่า
เกาะดีๆนะหนูนะ
หนูเอากินข้าวก่อนหนู
ไปไหน เอ้าไปนั่งกินที่โต๊ะอีก
ไม่เป็นไรไปเขา
กินข้าว
ไม่หมดไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่
แม่จะร้องไห้
น้องสารเนาะ
สวัสดีครับวันนี้โหวันนี้มีโอกาสกลับมาบ้านนะไม่ได้มาเลย
ทำไมมันเกิดค่าเองก็คงไม่ได้กลับแล้วนะ
เมื่อวานโทรไปตามรีบตีรถมาจากปากช่องเลย
เพื่อนถามเองเยอะเลยว่าโอเชียนบาร์
ร้านเหล้าอ่ะ
ร้านเหล้าอ่ะเองไปทำร้านเหล้าแบบปากช่องเนี่ยจะฝากไปด้วยนะครับ
ใช่ โอเชียนบาร์
ไปเดี๋ยวเข้าไปคุยที่บ้านเลยเดี๋ยวกันไป
ที่ปากช่อง
ได้ ATV มาวันนี้
พาไปลองอ่ะเซียนไง
อ่ะบอก
พาไปลอง
เลยเท่อะ
รถอะไรโคตรแปลกเลย
เองไม่เคยนั่งไม่เคยเจอเลยใช่ป่ะเฮ้ยรถใครวะ เฮ้ย
เฮ้ย
ยายอ้ำมาวะ
มันยายชาเลย
หนู ทำอะไร
ทำ
ขยะพี่
ไมดูโทรมขนาดนี้วะแซค เฮ้ย
ทำอะไรหนู
เก็บขยะ
เอ้าแล้วพ่อแม่ไปไหนหรือยังไง
ไม่มีพ่อแม่ มาหางานทำ
หางานทำเหรอ เดี๋ยวได้งานทำอย่าง
เฮ้ย
อย่างไม่มีใครจ้างเลย
ไม่ใช่คือตรงเนี้ยมันเป็นทางตันนะแล้วใครมาปล่อยเราลงตรงนี้หรือเปล่า ซอยเนี้ยมันไม่มีงานไม่มีทางไปนะ ใครมาปล่อยทิ้งอะไรหรือเปล่า
มาปล่อยพี่ก็ไป
ก็ไปเลยเหรอ กิ
หนูมาจากไหนอะหนู
นน้ำกินท่ายัง
มาตอนจังหวัดพี่
นี่
นาเนอซีดปากซีดหมดแล้วแซกเอาน้ำให้น้องกินนะ
กินข้าวมายัง ค่อยๆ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 เฮ้ยเบิร์ดจะพาไปกินข้าวบ้านนี่มา
เอางั้นเนาะแซก
บอกน้ำสารน้ำสาร
เฮ้ย ไว้ใจได้เปล่า
น้ำสารได้
ฮะ
นี่ถามสุภาพไปนะ พอ
ค่อยๆเดี๋ยวสำลักลูก
พี่นี่จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิงโอ้โหแต่เหมือนผู้ชายเลยเอางี้เดี๋ยวขึ้นรถไปบ้านพี่นะ ไปบ้านพี่เลยเดี๋ยว ไปพี่ให้
พี่มีข้าวให้กินไหม
เดี๋ยวพี่
แซกจะดีเหรอเฮ้ย
ดี
จะดีเหรอ
ให้ไปเลยให้ไปเลยอันนี้ให้เลย แหมที่แหมทำอะไรดีๆทำไม่ได้คือแหมแค่นี้ทำรังเกียจเขา
เฮ้ยโอ้โห
ไป
ลองดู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 
นั่งกระบะรถเลย
ไป แสงให้ขึ้นกระบะท้ายนะ
ยังอยู่บ้านครับพี่ ครับ เรร่อนครับพี่ จริงครับจริง
แสงให้ขึ้นกระบะท้ายไหมนะ
พี่ไป
หนูปีนไปลูกไป
รถอยู่บ้านครับเดี๋ยวไปตามมัน เดี๋ยวผมไป
โอ้นี่ทีมงาน
ผมตามไปเลย
มารับรถพอดีอ่ะ
ไม่รู้ครับมีคนมาทิ้งไว้
โอเคโอเคเดี๋ยวพาไปบ้านแล้วกันนะ
นั่งดีนะ ครับอย่ากระโดดอย่านี่นะอย่ากระโดดลงมาไม่เอานะ
เกาะดีๆนะหนูนะ ไปบ้านดีกว่า
เสียงเล่าก็ดังไงใครเอาเหล้ามาซ้อนมานี่เนี่ย
เมื่อคืนนะ ไปบ้านกัน หนูเกาะลูก <laughs> เกาะดีนะ
มีตังค์ติดตัวอะไรมาบ้างเปล่าเนี่ย ไม่มีเลยเหรอ
<laughs> จะดีวะ Sax ฮะ
ดี นะ
เอาไงก็ต้องพาไปทำงานก่อนนะอ่ะ
ให้ทำงานแล้วเขา
เออ ลองดูลองดูลองดู โอ้โหร้อน
โจ Sax มาแล้วไปดูดิเขาซื้อของอะไรมาเปล่า เดี๋ยวช่วยยกลง เฮ้ยเหมือนมีคนนั่งหลังมาเลยนะ ใครอ่ะ เอาใครมาเนี่ย
ใครไม่รู้มาทิ้งไว้โคตรน่าสงสาร
ใครอ่ะ
เนี่ย
ยืนเก็บนั่งเก็บขยะอยู่
เอ้า
โอ้โห คนแม่งก็จังไร
เออ
ทิ้ง
มาจากไหนก็ไม่รู้
ตายที่ซอยตันนี่
ค่อยๆค่อยๆ
โอ้โหแล้วไม่รู้ว่าผู้หญิงผู้ชาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมีให้ไหม
เฮ้ยเอาไปไหนแล้ว
ไปไหนอ่ะเดินไปไหนอ่ะ
แม่ไปไหนอะแม่ ใครไม่รู้มาปล่อยทิ้งไว้ตรงโค้งเนี่ยจะเชิงตรงเนี้ย
เอา แม่ดูข้าวดูอะไรให้กินเลย
แม่ให้ข้าวเลยไม่กินข้าวเลย
หิวข้าวมือไม้สั่นหมดเลย
เออ
เข้าล้ม
มายังไงวะเนี่ย
ห่วงเอาพี่ขอถุงมาที่ไปเอาถุงที่ไปวาง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น่าสงสาร
เอ้ยเดี๋ยวมีข้าวให้กิน
ไปนั่งไปกินข้าว
กินข้าวก่อนกินข้าว
มันเดินไปไหนเนี่ย
เนี่ยกินน้ำอ่ะเริ่มพูดรู้เรื่องแล้วเมื่อกี้คือแบบพูดแบบไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยกินน้ำไปเถอะ แม่ให้ตักข้าวราดไปจาน
แต่ลองถามที่คุยรู้เรื่อง
เดี๋ยวให้ผมกินข้าวก่อน
เอาข้าวกินก่อนนะ
เผ็ดป่ะแม่
ไม่ใช่หรอก คงกินได้หรอก
กินเผ็ดได้ป่ะ
ได้ลอง
กินเผ็ดได้ป่ะ ได้
หนูเอากินข้าวก่อนลูก
เอ้าไปไหนอ่ะ
เอ้าไม่นั่งกินที่โต๊ะอีก
ไม่เป็นไรฉันไปเขาไปเขา ไป
แต่เอาน้ำให้น้องด้วย
เดี๋ยวเรากินก่อนเรากินก่อน
เดี๋ยวสำลัก
ขอให้กิน
โอ้
ใส่หิวเหรอ
โอ้หิวอ่ะ
น่าจะหิวเลย
ค่อย
ผมไม่กินข้าว
ไม่หมดไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไม่
ไม่กินมากี่วันแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่หมดไม่เป็นไรเอาไม่
ค่อยๆกินค่อยๆกิน
จะกินข้าวกินอะไรจะพูดจะคุยรู้เรื่องแหละเพราะว่าจะเมื่อกี้คือพูดอะไรไม่ได้เลย
ได้ หอมมากเลยแต่เนาะ
ใครไป ฮะ
หอมมากเลย แสดงว่าไม่คงไม่ค่อยได้กินข้าวแล้ว
ก็ ครั้งแรกเอาจริงนะคุณก็ผู้ชายเว้ยเพราะสมัยก่อนมีไอ้พวยแพร่มันชอบเดินลากมาอย่างเงี้ย
ตอนนี้ถามอะผู้หญิงผู้ชายแหละ
บ้านเราจริงๆด้วย บ้านเราจริงๆเลยอยู่ไหน ไม่รู้
ไม่เข้ากินข้าวอยู่
ใช่เราต้องถามว่ามีห้า
ผมถาม
คือเราจะอ่ะแล้วต่อไปจะไปส่งไหนอ่ะ ต้องแจ้งตำรวจหรือเปล่า ใช่ไหมล่ะ
เอานะช่วยเราก็ต้องให้สุดดิโธ่
แม่ร้องไห้เลย
แม่เครียด
แม่สงสารเลย
แม่จะร้องไห้
สงสารเนาะ เดี๋ยวจะให้เขากินข้าวให้เขาทำงาน
แม่จะร้อง
แม่ร้องจริง
แม่จะร้อง
สงสาร
สงสารน่าสงสาร
กูจะร้องตามเลย เดี๋ยวให้เขากินข้าวแล้วให้เขาทำงาน เดี๋ยวให้เขาอาบน้ำดีๆใส่ท่องดีๆนะเดี๋ยวเราค่อยไปส่งมาเดี๋ยวคุยเดี๋ยวก็คุยรู้เดี๋ยวก็คุยรู้เรื่องอ่ะ
โจเอาถุงไว้ใกล้เขาเขาห่วงถุงเขานะ
กูก็จะร้องตาม
เขาห่วงถุงเขานะ ถุงอะ
เดี๋ยวค่อย
ถุงไว้ใกล้ เดี๋ยวพอกินข้าวเสร็จเดี๋ยวแต่ของถามว่าทำอะไรได้บ้าง
เดี๋ยวให้เขาทำงานกับเราเลยจะดูนะ ให้เขาทำงานกับเราได้นะ
ลองฝึกงานดูนะ
ลอง เลยได้ไหม
ให้ลองล้างรถลองอะไรดูก็ได้
ลองเลย
เดี๋ยวก็คุยรู้เรื่องแหละกินข้าวคงหิวแหละคนเราอ้าวเราบางทีเราหิวมากๆเขาพูดหิวมือไม้สั้นอ่ะพูดไม่รู้เรื่องเลยนะ
โอ้ คุย ไม่รู้เรื่องหรอก
ใช่
อิ่มยัง ไปเก็บไป กินหิวกินไม่หมดหรอกคนหิวมา
อืม
หิวเยอะกินได้น้อย
ใช่ ใช่
อ่ะพี่ถามหน่อยนี่เป็นไงดีขึ้นแล้วนะ เอาเงี้ยพี่ไม่รู้หรอกว่ายังไง ก็วันนี้เจอแล้วเจอพี่แล้วก็ พี่ก็เห็นใจนะสงสารนะก็ทำงานกับพี่ไปละ ลองล้างรถดูอ่ะดิอ่ะโจ้สอน
ลองดู
น้องล้างรถดิ
แล้วไงกำลังล้างพอดี
มา
ลองนะลองดิ
เออจัดไปจัดไป
ดีแล้วเริ่มพูดรู้เรื่องแล้วมาจากที่ไหนมาจากจังหวัดอะไร
มาจากต่างจังหวัดแล้วเขาก็ ไปทำงานที่กรุงเทพแล้วก็โดนหลอกมานี่อีกทีนึง
ต่างจัง อยู่ต่างจังหวัด
ใช่
แล้วก็ไปทำงานกรุงเทพโดนหลอกมานี่อีกทีหนึ่ง
อืม
เนี่ยเดี๋ยวช่วยงานที่นี่แหละอยู่กับพี่เนี่ย
พี่โจบอกเขาหน่อยทำไง
เนี่ยก็เช็ดอ่ะเช็ดอันนี้คือฟอกฟองไว้ก่อนฟอกฟอง
อืม
อ่า
ถูไป
จะให้ทั่วจะให้ทั่ว
ไม่รู้เรื่องนะ
นี่มันรถอะไรพี่
ฮะ
นี่มันรถอะไรอะ
S1000พี่ขายบิ๊กไบค์ไง
สวยมาก
อืม
S1000 โอ้ยนี่มีบุญนะได้ถูก S1000 นะร้านคาแคร์อื่นนี่เขาไม่ได้มาถูเธออย่างนี้นะ
อ่า เออ ใช่
ปกติล้างรถเล็กๆไงรถยนต์นี่จะขับได้ถูก S1000 นะออกใหม่สมัยก่อนนี่เป็นล้านนะ
อืม
เฮ้อ
คันนี้เพิ่งมาเลยนะ
มาเลยไม่เลย
เออ จัดไปซะ
เมื่อคืน
เนี่ยทีมงานเนี่ยสองคนเนี่ย
อยู่กับพี่ดิพี่ขี่เป็นป่ะ ขี่เป็นนะอยู่ใครอยากให้กล้าขี่
เฮ้ยขี่เป็นด้วยเหรอ
ถูกล้มมาใครรับผิดชอบ
<laughs> สบายนะ
แหม
ชอบขี่รถพี่
เออชอบขี่รถด้วย
เหรอ
เอาเริ่มพูดรู้เรื่องแล้วเนี่ย
เออเออใช่
รู้เรื่องแล้วกินข้าวกินข้าวอ่ะ
คุยรู้เรื่องแล้ววะ
น่าจะมี
โดนแกงอังเลโจไปฮะ
เออยิ้มแย้มหน้าตายิ้มแย้มเขาท่าเว้ย
ไข่มันลอกเลิกมือว่ะ
เออ
เดี๋ยว
ไอ้คนลอกนี่ก็
ไอ้ถุง
ใจไหลใจดำนะ
ขยะขยะไม่ต้องอะไรนี่แล้วนะ ไม่ต้องเอาแล้วเช็ดรถล้างรถเนี่ยดีฟ้าเยอะ
เออ
หลังเสร็จไปอาบน้ำ
อืม
อย่าให้พึ่งพาไปอาบน้ำไปให้เรียบร้อยสภาพไหม
อืม
เนี่ยทำไม่ดีเนี่ยนี่ท่อนี่เป็นแส้เลยนะเนี่ย
จริงเหรอพี่
ไหนไหนดูท่อดิ
ท่ออาแท้ฟูทางเส้นเนี่ยเป็นแสนเลยนะ
เออ
โอ้
ว่าคันนี้ห้องแต่งเยอะว่ะ Sax
ล้อมาเชส HP
โอ้โห
แต่ง แล้วก็ ท่ออาฟู
เออ
สีไตคัลเลอร์ยอดนิยม ข้าชอบปีนี้มากเลยนะเพราะว่าอะไรมีเบาะซ้อนแล้วก็พักเท้าให้
เออ ช่วงหน้ามีอะไรบ้างมีชิวมีอะไรอ่ะ
พี่ชิวแต่ง
คาร์บอนด้วย
มันแพงไหมพี่
ห้องแต่งเยอะเว้ย
ฮะ
แพงไหมพี่
คือร้านพี่ขายถูกกว่าร้านขายคนอื่นอันเนี้ยก็ปกติเขาขาย400,000 ป่ะเราขายแค่389,000
หุย
ใหม่วิ่ง40,000ก็ถือว่าไม่เยอะนะ
โอ้ ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
หมดปี 2013
ใช่
เธอ ไงแม่เล่าให้ฟังอย่างเมื่อกี้
เล่าแล้วจะร้องไห้
เหรอ
เจอที่ไหนอ่ะ
<laughs>
เจอเนี่ยใครมาทิ้งไหมไม่รู้โดนลอกจาก
แม่ร้องไห้เลยเมื่อกี้เขาร้องไห้เขา
เหรอ โดนลอกมาทำงานเนี่ยใครมาทิ้งไหมก็ไม่รู้ ไม่เป็นไรเราอยู่กับพี่นะสงสาร
กินข้าวแล้วเนาะ
กินข้าวแล้วเดี๋ยวล้างรถเสร็จเธอพาไป
เดี๋ยว
อาบน้ำ
อาบน้ำ
อาบน้ำท่าซะ
อาบน้ำให้ดี
เดี๋ยวเสื้อผ้าเขาใส่ไปเลยเนี่ย
เฮ้ยใส่เสื้อใส่คุณต้องกินก็ได้
เออ
ก็ดูว่าเธอต้องใส่ดิอะไรก็ใส่ไปเดี๋ยวพี่ออกไปข้างนอกแป๊บ มาอยู่นี่นะกฎของพี่ลักขโมยไม่ได้นะ ตีมือหักเลยนะแจ้งตำรวจจับนะไม่ชอบอย่างเดียวนะอยากได้อะไรขออยากขโมยของไม่เอานะ
<laughs> โดนนะ เออ บ้านพี่มีกล้องนะ
พร้อมกันช่วยไม่ได้ละ ขโมยของโดนกระทืบนะบอกก่อน ห้ามโกหกห้ามขโมยวันนี้ไม่ชอบนะ
<laughs> อืม
หลังนี้เสร็จเดี๋ยวก็ไปอาบน้ำอะไรให้เรียบร้อยนะโอเค
มา ไป
เพิ่ง พาน้องไปอาบน้ำ
ไปอาบน้ำไหม
อาบน้ำปะน่าจะเป็นน้องแหละแต่หน้าแก่เหมือนเป็นพี่สองสามปี
อืม
เหมือนกลัวเลย
ไม่ครบอ่ะแบบพาน้องไปอาบน้ำ
พาไปอาบน้ำก่อนมาเดี๋ยวผมเผาสระให้ดี
อาบน้ำให้ดีไป
เดี๋ยวจัดการให้
เพิ่งดูสะพงสะพายใส่ไหมนะ โอเครอดูน้องมัน
ถ้าขโมยของออกบ้านกูเนี่ยผมบอกเลย
<laughs>
ทำไม่ดีนะอุตส่าห์ไว้ใจแล้ว
นี่เอาชีวิตไปฝากอะไรไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ย
เพื่อนคันนี้โคตรจริง
<laughs> เออ
389,000ใครจัดให้นะครับพี่เพื่อนจัดให้นี้เลยอะถือว่าเป็นโปรโมชั่นผู้หญิงเร่ร่อนไปเลย
อืม
โอ้ยสวยสุดครับคันนี้สุดยอดนะ
ใช่ของแต่งเต็มๆเฮ้ยสตาร์ทให้ฟังเลยไหม
เต็มพอฟูก็โหดแล้ว ตาหน่อย
เอาไหมเอาไหมสตาร์ทหน่อยไหม จัดหน่อยจัดหน่อย เนี่ยสวยนะ เต็มว่ะ โอ้ย
ฮะ โหด AR ฟู
AR นี่ตำนานเลยนะท่อนี่โห
แล้วก็อันนี้ด้วยแล้วมันเป็นปีเก่าประกอบนอก
โห
มาเต็ม ฝาถังก็แตกนี่
ใช่
ไม่เคยเจอเลยอะไรแบบนี้
ฝาถังอะไรวะเนี่ย
ทะเบียนพันด้วย
โอ้ยทะเบียนตรง
บิน 389,000 บาท
เออ
รถคันที่คือล้างแล้วสวยมากสวยกว่าตอนที่ไม่ได้ล้างอีก
ไปกิน
ทำไรกันน่ะ
ลงน้ำยงน้ำยา
รอนานปะ
ตอนนั้น
นานมากเลยค่ะ
ขโมยของเรา
เลย
เขาจะบอกเธอว่าเธอพวกเธออย่าตกใจกันนะ
ทำไม
บอกก่อน
ทำไม
คำเดียว รู้เรื่องคำเดียวนะอย่าตกใจนะ
ของหายแล้วดิ
อย่าตกใจนะ
อะไรอ่ะ
ออกมาเลย
ออกมาเลยคือ อะไรใครเฮ้ย อะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยกูจะขนลุกเลย
เฮ้ย
จริงแล้วฝ้ายอ่ะ เป็น FC พี่
อ่า
แล้วฝ้ายอยากจะลองใจพี่ว่าพี่จะให้ข้าวฝ้ายกินไหม
เฮ้ย
ก็เลยปลอมตัวมา
โอ้โห
เป็นคนเล่ร่อนมันรู้อยู่แล้วยังไงพี่ก็ต้องขับรถผ่านแถวนี้แน่นอน
เหรอเฮ้ย
ไหนๆก็ไหนๆ
ของจริงอ่ะ
ขนลุกเลยอะ
เขายังขนลุกเลยอ่ะ
เซฟฟี่เฮ้ยเซฟฟี่เลยเฮ้ยเซฟฟี่เลย
โอ้ย
ของจริงปะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยว่ารถใคร
ว่าอะไรว่าจอดในบ้านทำอะไร
กลับแล้ว
เฮ้ย
ลูกค้ามา
เอาแล้ว
อะไรแม่
ใช่
ใช่ป่ะที่แม่ร้องไห้เมื่อกี้
ร้อนน่ะ
ผู้หญิงคนผู้หญิงมันขวดเมื่อกี้อะ
ขอบคุณนะคะแม่สำหรับข้าวนะคะ
ขนลุกเลยว่ะ
โหดเกิน
เข้าไปห้องน้ำพักเดียวออกมา
ปล่อยแต่งตัวแป๊บเดียวเดินเข้าไปตกใจเลย
ไม่ธรรมดาว่ะ
โอ้ อีกจะกลับแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
เอาไปตัวทางนี้
ส่งว่ะจะกลับแล้วว่ะ นี่ถ่ายข้าวอยู่มือแซก
โอ้
นี่ต้องทานอีกมือแล้วแบบนี้
ไม่อยู่ด้วยกันก่อนเหรอ
แบบนี้ต้องทานอีกมือแล้วแซก
โอ้โห
นะคะพี่
โอ้ยคนขับรถ
โชเฟอร์
โชเฟอร์ใส่โม่งด้วย
ไหน
เออพี่ฝ้ายลืมบอก
อะไร
จริงๆแล้วฝ้ายอ่ะคือประธานบริษัท
ประธานบริษัท
ประธานบริษัทด้วยเหรอ
อุ้ย
เฮ้ย
ไม่ต้อง เอ้ยไปอะไรกันนะ
เฮ้ย คนลุกเลย
อะไรอ่ะ
โดนหลอก เฮ้ย
คนเล่ร่อน ไอ้นี่
แม่เป็นครับ ร้องไห้เลย